อธิบาย บทสวดมนต์ ตอน ทำวัตร เรื่องการทำวัตรหรือการทำกิจวัตรนี้ เป็นธรรมเนียมที่สืบเนื่องมาจากเมื่อพระพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนอยู่ ภิกษุทั้งหลายก็ไปประชุม กันฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ปฏิบัติพระพุทธเจ้าเป็นประจำวันเหมือนกัน คือว่ามีธรรมเนียมที่พระไปประชุมกันเฝ้าพระพุทธเจ้าทุกวัน เมื่อพระพุทธเจ้า นิพพานแล้วกิจที่ไปเฝ้าพระพุทธองค์ทุกวันก็หมดไป แต่ว่าเมื่อมีวัดมีโบสถ์มีวิหารและสร้างพระปฏิมาเป็นประธานอยู่ในโบสถ์ ในวิหารขึ้น ก็ตั้งธรรมเนียม พระประชุมกันในโบสถ์วิหารเหมือนอย่างเป็นการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า คราวนี้เมื่อเข้าไปประชุมในโบสถ์วิหารแล้วจึงได้แต่งบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยขึ้นสวด ดังบททำวัดเช้าทำวัดเย็นเป็นบทสดุดีคุณพระรัตนตรัยอย่าง พุทธาภิทุติ ธัมมาภิทุติ สังฆาภิทุติคำว่าทุตินั้นเป็นบาลี ถ้าเป็นสันสกฤตก็เป็นสดุดีจึงเท่ากับว่าพุทธาภิส ดุดีธัมมาภิสดุดีสังฆาภิสดุดี คือสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย เดิมทีก็มีบทที่ท่านแสดงไว้สำหรับสวดแต่เมื่อถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้ทรงพระราชนิพนธ์บททำวัดเช้าทำวัดค่ำขึ้นมาใหม่ดังที่เราใช้สวดกันอยู่ทุกวันนี้ โดยทั่วไปเรียกว่าทำวัด เท่ากับว่าไปทำวัด ปฏิบัติพระพุทธเจ้าเป็นประจำวันด้วยการ สวดมนต์สรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเมื่อได้เข้าเฝ้าแล้วโดยปกติก็ได้ฟังธรรมของพระองค์ ฉะนั้นจึงได้สวดมนต์ต่อก็คือสวดพระสูตรเป็นต้นที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้และเป็นการรักษาธรรมเนียมที่สวด ซักซ้อมความทรงจำดังกล่าวมานั้นด้วย อีกประการหนึ่ง ในการทำวัดเย็นก็ได้มีการสวดบทพุทธานุสติธรรมานุสติและสังฆานุสติ เพื่อระลึก นึกถึงพระรัตนตรัยซึ่งถือว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐสูงสุด ดังนั้นในที่นี้จึงจะขอกล่าวถึงอนุสติทั้งสามบทเพียงเท่านั้นก่อน โดยในคัมภีร์วิสุทธิมรรคภาคหนึ่งภาคสองได้กล่าวถึงอนุสติทั้งสามไว้ว่า พุทธานุสติคือการระลึกถึง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือระลึกถึงพุทธคุณโดยการสวดประกาศว่า อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธจนถึงพุทโธภควาติ ดังนี้ ผู้ที่ประกอบเนืองๆซึ่งพุทธานุสตินี้จะได้รับอานิสงส์คือย่อมเป็นผู้มีความเคารพยำเกรงในพระศาสนา ได้ความไพบูลย์แห่งศรัทธาความไพบูลย์แห่งสติความไพบูลย์แห่งปัญญาและความไพบูลย์แห่งบุญ เป็นผู้มากไปด้วยปีติและปราโมทย์ทนต่อความกลัวและความตกใจ สามารถอดกลั้นทุกข์มีความรู้สึกเสมือนว่าได้อยู่กับพระศาสดา อันหนึ่งแม้สรีระของเธออันพุทธ คุณานุสติประทับอยู่ ย่อมเป็นร่างควรแก่การบูชา ดุจ เรือนพระเจดีย์จิตของเธอย่อมน้อมไปในพุทธภูมิอันหนึ่งในเมื่อมีการประจวบเข้ากับวัตถุ ที่จะพึงร่วงละเมิดหิริโอตตัปปะย่อมปรากฏแก่เธอราว กะเธอเห็นพระศาสดาอยู่ต่อหน้าอันหนึ่งเมื่อยังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไป เธอย่อมมีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า ธรรมานุสติคือการระลึกถึงพระธรรม หรือคุณของพระปริยัติธรรมและพระโลกุตตรธรรมทั้งเก้าโดยสวดประกาศว่าสวากขาโตภควตาธัมโมจนถึงเวทิตโพวิญญูหีติดังนี้ ผู้ที่ประกอบเนืองๆซึ่งธรรมานุสตินี้จะได้รับอานิสงส์ คือเป็นผู้มีความยำเกรงในพระธรรมทำความตระหนักและอ่อนน้อมในพระธรรมด้วยระลึกถึง พระธรรมคุณโดย นัยยะว่าเราไม่พิจารณาเห็นศาสดาผู้แสดงธรรมอันเป็นโอปนยิกะน้อมเข้ามาใส่ตัวอย่างนี้ผู้ประกอบ แม้ด้วยองค์นี้ในการ ส่วนที่เป็นอดีตเลยในการบัดนี้เล่าเราก็ไม่พิจารณาเห็นเว้นแต่ พระผู้มีพระภาคเจ้านั้นดังนี้ ย่อมได้ความไพบูลย์แห่งคุณมีศรัทธาเป็นต้นเป็นผู้มากไปด้วยปิติและปราโมทย์ ทนต่อความ กลัวและความตกใจสามารถอดกลั้นทุกข์มีความรู้สึกเสมือนว่า ได้อยู่กับพระธรรมอันหนึ่งแม้สรีระของเธออัน ธรรมคุณานุสติประทับอยู่ย่อมเป็นร่างควรแก่การบูชา ดุจเรือนพระเจดีย์จิตของเธอย่อมน้อมไปในอันจะบรรลุให้ถึงอนุตตรธรรมอันหนึ่ง ในเมื่อมีการประจวบ เข้ากับวัตถุที่จะพึงล่วงละเมิดหิริโอตตัปปะย่อมจะปรากฏแก่เธอผู้ระลึกถึงความเป็นธรรมดีแห่งพระธรรมได้อยู่ อันหนึ่งเมื่อยังไม่บรรลุคุณอันยิ่งขึ้นไปเธอย่อมเป็นผู้มีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้า สังฆานุสติคือการระลึกถึงพระธรรมคือระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์โดยการสวดประกาศว่า สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆจนถึงปุญญเขตตังโลกสาติดังนี้ ผู้ที่ประกอบเนืองๆซึ่งสังฆานุสตินี้จะได้รับอานิสงส์คือเป็นผู้มีความเคารพ ยำเกรงในพระสงฆ์ได้ความไพบูลย์แห่งคุณมีศรัทธาเป็นอาทิ เป็นผู้มากไปด้วยปิติและปราโมทย์ทนต่อความกลัวและความตกใจสามารถอดกลั้นทุกข์มีความรู้สึกเสมือนว่าได้อยู่กับพระสงฆ์ อันหนึ่งแม้สรีระของเธออันสังฆคุณานุสติประทับอยู่ ย่อมเป็นร่างควรแก่การบูชาดุจโรงอุโบสถอันมี สงฆ์ประชุมกันอยู่ฉะนั้นจิตของเธอย่อมน้อมไปในอันจะบรรลุถึงพระสังฆคุณ อันหนึ่งในเมื่อมีการประจวบเข้ากับวัตถุที่จะพึงล่วงละเมิด หิริโอตตัปปะย่อมจะปรากฏแก่เธอผู้รู้สึกราวกับเห็นพระสงฆ์อยู่ต่อหน้า อันหนึ่งเมื่อยังไม่บรรลุคุณอันยิ่งขึ้นไป เธอย่อมเป็นผู้มีสุคติ เป็นที่ไปในเบื้องหน้า เพราะเหตุนั้นผู้มีปัญญาดี พึงทำความไม่ประมาทในพุทธานุสติ ธรรมานุสติและสังฆานุสติ อัน มีอานุภาพมากอย่างนี้ทุกเมื่อเทอญ การนำเสนออธิบายบทสวดมนต์ ตอนทำวัตร ขอยุติลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ